ในส่วนของมูลนิธิ Watchdog นะคะ ต้องขอชี้แจงก่อนว่าเดี๋ยวจะเกิดการเข้าใจผิดอีกว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ไว คืออย่างนี้นะคะ ใหม่เนี่ยหลังจากที่ออกจากห้องส่งวันนั้นเนี่ยได้คุยกับท่านนายกว่าท่านคะใหม่ขออนุญาตเถอะใหม่ยังติดในเรื่องของการจับสุนัขเข้ากรงซึ่งใหม่บอกไปตั้งแต่ในรายการแล้วว่าการจับสุนัขเข้ากรงเนี่ยเป็นอะไรที่ยากกับสัตว์ที่ดุร้ายแบบนี้ ซึ่งใหม่เชื่อว่า เขาถ้าไม่หลุดก็เสียชีวิต ใหม่ก็เลยขออนุญาตท่านนายกว่าขออนุญาตเข้าพบเป็นการส่วนตัวได้ไหมคะกับกับอีกที่เหลือทั้งหมดขออนุญาตให้พูดความจริง ใหม่จะได้บอกต่อกับประชาชนให้ถูกต้อง ทีนี้วันนี้ จริงๆต้องมาถึงท่านนายกประมาณสิบโมง แต่พอดีเมื่อคืนนี้พูดตามตรงเลยค่ะว่ามีน้องแจ้งเข้าไปว่าเจอซาร่า แล้วถามว่าน้องมั่นใจแค่ไหน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่เป็นซาร่าแน่นอน อยู่ตรงวัดจุฬามณี ทีนี้พอใหม่ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคือไม่เจอหมา ใหม่ก็เลยรอในมาจอดรอที่เนี่ย แล้วด้วยความที่ประตูปิดก็เลยจอดรอที่วัดตรงเนี้ยนะคะ ก็คือรอจนกระทั่งเก้าโมงครึ่งก็ขอพบท่านนายก พอขึ้นไปข้างบน ท่านก็พูดเลยว่าเอ่อสุนัขเสียชีวิตแล้ว ก็เป็นอย่างที่คุณใหม่บอกก็คือการจับสุนัขเข้ากรงตรงนั้นเป็นความประมาทของเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ไม่มีประสบการณ์ จับเขารุนแรงจนกระทั่งเขาเสียชีวิต เนื่องจากอย่างที่บอกค่ะ การบ่วงบ่วงบ่วงอะค่ะ ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง ถ้าเขามีการดิ้นสู้เนี่ย ก็คือดึงเขาตลอดอย่างเงี้ย ขาดอากาศหายใจแน่นอน
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ได้มีการคุยกับทั้งสี่คนนี้หรือยังครับ
ตัวใหม่เองยังไม่ได้เจอทั้งสี่คนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทั้งสี่คนก็ สอบปากคำอยู่ในเรื่องของกฎหมายนะคะ วันนี้ใหม่เจอแค่ท่านนายกคนเดียวค่ะ
ท่านนายกได้ถามกับลูกน้องไหมว่า เอ๊ะ ทำไมไม่บอกความจริงเราตั้งแต่แรก
อ๋อนั้นด้วยความกลัวครับแต่ตอนนี้ทุกอย่างนะครับผมก็ไม่อยากให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมแล้วเพราะว่า น้องเขาไปสู่กระบวนการกฎหมายแล้วก็คือว่าไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่อยู่
อืม
แล้วเดี๋ยวสักครู่ก็คงจะกลับมาแล้วก็พาไปดู
ไปที่
ที่ทิ้ง
ที่ทิ้ง
ครับ
อืม
ตอนนี้ก็รออยู่
ไล่เรียงกันอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมว่าเขามาเล่าให้กับท่านนายกฟังยังไงบ้าง
อ๋อรายละเอียดต้องไปอยู่ที่พนักงานสอบสวนแล้วครับเพราะว่าผมเล่าไปเดี๋ยวไม่ตรงกันมันก็จะเกิดการสับสนครับ
ไม่ไม่หมายถึงว่าเล่าให้ฟังว่าเสียชีวิตอะเมื่อไหร่
เอาเอาที่เขาเล่าอืม
อ๋อเขาก็รายงานว่า
ตั้งแต่วันแรก
ตอนระหว่างเดินทางมาเนี่ย
ตั้งแต่วันแรกหรือว่าเพิ่งวันนี้หรือเมื่อวาน
ใช่ครับ มาถึงเทศบาลครับ
อืม
เสียตั้งแต่วันแรกค่ะ
มาถึงที่เทศบาล
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่านะท่านนายกรู้ความจริงเมื่อไหร่ว่า
วันแรก
อ๋อเพิ่งรู้ครับเพิ่งรู้
สุนัขเสียชีวิต เมื่อไหร่ฮะ
เพิ่งรู้เนี่ยครับ
เพิ่งรู้นี่วันนี้
เพิ่งรู้เมื่อเมื่อ
ครับผม
เมื่อคืนหรือว่าเมื่อเช้านี้
เมื่อคืนครับ
เมื่อคืนใครเป็นคน
ครับเพราะว่า
ใครเป็นคนติดต่อเข้ามาบอกหรือว่ายังไง
อ๋อเจ้าหน้าที่เขามาบอกเองครับเพราะว่าเรื่องราวมันไปถึงขนาดนี้แล้ว
อืม
ทางซึ่งทางผมเนี่ย ถ้ารู้ก่อนก็ไม่ปล่อยให้ยาวมาถึงตรงนี้ ครับ
อืม
เพราะท่านไปออกรายการด้วยไงแล้วไปยืนยันว่ามันหลุดไง อันนี้คือมันจะเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาหาตัวเอง
ก็ได้ทราบ ใช่ครับ อันนี้ต้องยอมรับครับเพราะว่าเรารู้ข้อมูลไปอย่างนั้นแต่ว่าล่าสุดเป็นอย่างนี้ครับ
แสดงว่าลูกน้องโกหก
คือแจ้งว่าหายไป
ก็นั่นไงก็คือโกหกแหละ
ครับ ครับ ครับผม
แล้ววันนี้ จะมีการทำไงต่อ
อ๋อตรงนี้ มันก็อยู่ในกระบวนการกฎหมายแล้ว เพราะตอนนี้เท่ากับว่าเขาไปให้ปากคำอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
เขาได้บอกไหมฮะว่าเอาซาร่าไปฝังกลบไว้ที่ไหนหรือเอาไปทิ้งไว้ตรงจุดไหน
แต่ว่าเขาบอกแล้วครับเดี๋ยวเขาก็ต้องมากับเจ้าหน้าที่ตำรวจมาหาจุดอยู่แล้ว
อืมตรงไหนครับท่านตรงไหนพอบอกได้ไหมครับ
คนละตำบลครับอีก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 จุดหนึ่ง
ไกลไหมครับท่าน
ไกลอยู่เหมือนกันครับแต่เดี๋ยวต้องให้เขาพาไป
ตำบลอะไรครับท่าน
ผมก็ไม่แน่ใจมันเป็นรอยต่อเดี๋ยวต้องถามทางเจ้าตัวเขาเพราะว่าเขาไปให้การเจ้าหน้าที่อยู่
ต้องต้องต้องรอตอนนี้เขาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่อะค่ะตอนนี้เราก็รอที่เขากลับมาที่นี่แล้วก็จะต้องพาเราอะไปยังจุดที่เขาทิ้งของซาร่าอันนี้คือเรารอเขาเหมือนกันตอนนี้ค่ะแต่ก็คือ
ครับ
อันนี้ใหม่ไม่ได้เข้าข้างท่านนายกนะคะแต่ว่าในการลงพื้นที่ใหม่รู้ความจริงก็คือว่าน้องโบ๊ทที่อย่างที่ใหม่บอกค่ะว่าติดต่อน้องโบ๊ทเป็นในคนจับหนึ่งคนเนี่ยโบ๊ทโทรมาถามเขาหรือยังถามเพื่อนหรือยังว่าหายจริงไหมหรือว่าตาย อ่าโบ๊ทยืนยันว่าพี่ผมโทรแล้วเขาเขาบอกว่าหายหลุดจริงแล้วก็โทรไปถามพี่สาธารณสุขอีกคนนึงว่าที่เหมือนแบบ พี่มันหายจริงไหมเอ้ยพี่ยืนยันว่าหายจริงแล้วเขาก็รายงานท่านนายกจริงถ้าลองย้อนกลับไปใหม่ยังวิเคราะห์เลยว่าเขาอาจจะไม่กล้าบอกความจริงหรือเปล่า อ่าอาจจะกลัวนายดุหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยไม่มั่นใจค่ะแต่ยังปักใจเชื่อว่า เขาไม่คือเขาไม่มีวิธีการจับที่ถูกต้องเขาไม่น่าจะนำสุนัขเข้ากรงได้ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่น่าจะนำเข้ากรงได้กรงก็ไม่ไม่มีสุนัขเข้าจริงๆด้วยก็คือสรุปก็คือสุนัขตายระหว่างการจับเข้ากรงอะค่ะ
ท่านนายกหลังจากนี้เนี่ยเราจะให้ความสำคัญในเรื่องของการที่จะฝึกบุคลากรมีการเข้าไปอบรมในเรื่องของการเนี่ยจับสุนัขหรือว่าจับสัตว์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนี้เนี่ยอืม
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศไทยเนี่ย ได้เรียนรู้จากเรื่องนี้กันทั้งหมดครับก็คงมี ความเกี่ยวข้องอีกมากมายที่จะต้องมาปรับกระบวนการกันนะครับซึ่งตรงนี้เป็น บทเรียนครั้งใหญ่นะครับก็ถือว่า ใครไม่อยากให้เกิดขึ้น ในเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่า ผมเองก็คนเลี้ยงสุนัข ก็เสียใจนะครับที่ว่าสุดท้ายมาได้รับความจริงว่า ซาร่าเสียชีวิตแล้วครับ
แล้วมีมาตรการลงโทษลูกน้องยังไงบ้างครับได้ข่าวว่าจะพักงานใช่ไหม
อ๋อมาตร คือมาตรการเนี่ยมันมีหลายหลายกระบวนการแต่เดี๋ยวเราคงตั้งคณะกรรมการขึ้นมาครับแล้วก็ ดูความเหมาะสมว่า จะทำอย่างไรต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็เข้าสู่กระบวนการกฎหมายไปแล้ว
อืม ทีเนี้ยนำ มันมีแนวทางยังไงมั่งที่จะ บอกสังคมว่า เราไม่ได้โกหกเรื่องนี้มาตั้งแต่แรก
ก็ยืนยันครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างผมเพิ่งรู้ ทุกอย่างที่รู้นะถูกต้องหมดแต่ไม่ไม่ถูกต้องอยู่อย่างเดียวว่า ซาร่าเสียชีวิตแล้ว เพราะได้รับแจ้งว่าหลุดหายไป
ไม่แต่แต่จริงๆท่านนายกก็ไม่ควรจะไปยืนยันคำพูดไงว่าอย่างหลุดหลุดหลุดนั่นแหละมันคือเป็นสิ่งที่
ก็ ก็ยืนยันด้วยบริสุทธิ์ใจ
เพราะท่านออกสื่ออยู่คนเดียวอะไม่คนอื่นไม่ได้ออกไง
ใช่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งสื่อที่ออกเนี่ยผม ได้รับการติดต่อให้ไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในการออกสื่อนั้นไม่ได้เป็นเจตนาที่ผม ตั้งใจหรือว่า อยากจะไปออก แต่ด้วยสถานการณ์ที่เป็นผู้บังคับบัญชานะครับ
โทรศัพท์ใหม่ให้พี่
แล้วก็เป็นผู้อยู่ใน
โทรศัพท์หนู
เรื่องราว ซึ่งเราก็ต้องเผชิญหน้าอยู่แล้ว
อืม
และความจริงที่เราได้พูดไปก็เป็นความจริงณวันนั้นเท่าที่เราทราบ
ทำไมเหรอ มาถือก่อนมาถือก่อน
นะครับ
ก็คือเหมือนเราทราบมาแบบนั้นลูกน้อง
มาถือก่อน
ใช่ครับ
ก็เลยพูดไปอย่างนั้น
รายงานมาแบบนั้นอืม
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนที่
ฮะ
มาบีบคั้นจนได้ความจริงออกมานะครับ
ไลน์ไลน์
ไม่คือสงสารคนไปหานึกออกไหม
ใช่ครับ
นึกออกมาเมื่อวานผมเห็นแล้วรถเป็นสิบคันเลยใช่ไหมเบนซ์รถเป็นสิบคันไปหาซึ่งซึ่งไป
ครับ ก็ก็คือ ก็อย่างที่
สามสิบกว่าคนนะนะ
หาอะไรที่มันไม่มีตัวตนน่ะ
ก็อย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบว่าเสียทั้งเวลาเสียทั้งทรัพยากร เสียทั้งอารมณ์ความรู้สึก
อืม
อันนี้ผมต้องขอบคุณทุกท่านที่เราได้ทุ่มเทกันลงไปนะครับ เป็นความงดงามทางความที่เรามีความรักหรือเป็นห่วงใยกันนะครับ
อืม
แต่ในความผิดพลาดนั้นผมก็น้อมรับว่า ข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ย ผิดอยู่ข้อเดียว
มันคลาดเคลื่อน
ผิดอยู่ข้อเดียวที่ว่าระหว่างหายกับตายเนี่ย ครับ
ใช่มันมีแค่สอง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 ทางแค่นั้นเอง
ใช่ครับ คือผิดตรงนี้นอกอย่างอื่นไม่ไม่มีอะไร
ไม่มีไม่มีข้ออื่น
แล้วโดยเฉพาะ ต้องยืนยันซ้ำว่าเจตนาของทุกคนที่ทำในวันนั้นก็คือ
พี่แล้วตอนนี้เจ้าของเขาเขาทราบยัง
จะช่วยคุณป้า
ทราบแล้วค่ะท่านนายกโทรบอกตั้งแต่เมื่อเมื่อคืนนะคะ
ใช่ไง อืม
ทราบก่อนก่อนใหม่
ครับงั้นผม
ทราบก่อนใหม่
ขอให้สัมภาษณ์แค่นี้นะครับ
ใหม่เพิ่งทราบเมื่อกี้
ขออภัยด้วยที่ไม่ได้สื่อสารติดต่อมาผมว่าไงบ้างพี่
เอาเดี๋ยวผมให้ไม่ให้จะหาทางออกให้ตั้งแต่เมื่อวานจะได้ไม่
ครับ
เออ
ต้องมา
ครับผม
ไอ้นั่นขนาดนี้นึกออกปะ
ก็เห็นท่านนายกบอกเขายังช็อกอยู่นะคะ